นี่คือข่าวใหญ่ที่แฟนๆ Strictly Come Dancing ต้องไม่พลาด รายชื่อคู่เต้นรำทั้งหมดสำหรับปี 2025 ได้ถูกประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว และบอกเลยว่างานนี้มีเรื่องราวที่น่าติดตามมากกว่าที่คิด แต่สิ่งที่ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นก็คือการคัดเลือกนักแสดงบางคนที่ทำให้แฟนๆ แบ่งเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน หลังจากที่ Thomas Skinner ถูกประกาศให้เป็นหนึ่งในสมาชิกของรายการอย่างเป็นทางการก็เกิดเหตุการณ์ที่เขาเดินออกจากงานแถลงข่าวครั้งแรกของ Strictly อย่างฉับพลันซึ่งสร้างความฮือฮาและตั้งคำถามมากมายว่าเกิดอะไรขึ้นเบื้องหลังการตัดสินใจนี้ นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ BBC ได้ยืนยันว่าจะมีการปรับปรุงกติกาการโหวตของรายการในซีซั่น 2025 เพื่อให้ทันสมัยและตอบโจทย์ผู้ชมมากขึ้น ซึ่งถือเป็นการปฏิวัติรูปแบบการตัดสินใจที่แฟนๆ หลายคนอาจไม่เคยคาดคิดมาก่อน ในขณะเดียวกันนักเต้นและดาราชื่อดังอย่างเบลพริสลีย์ จาดาซีเซอร์และรูบี้ได้รับการยกย่องในเรื่องสไตล์และการแสดงออกถึงความเป็นตัวเองอย่างแท้จริง โดยพวกเขาปรากฏตัวบนปกนิตยสารฉบับพิเศษที่เน้นเรื่องการออกแบบสไตล์เดนมาร์กพร้อมเครื่องประดับจากคอลเลกชันใหม่ของแพนดอร่าที่สวยงามและมีความหมายลึกซึ้ง เรื่องราวที่น่าสนใจอีกอย่างคือการที่นักข่าวโจซี่โอไบรอันได้ลองทำนายดวงชะตา ผ่านการอ่านไพ่ทาโร่จากแพลตฟอร์มจิตวิญญาณชื่อเนบิวเลอร์ซึ่งเปิดเผยข้อเท็จจริง 882 ข้อเกี่ยวกับตัวเธอเองที่อาจทำให้หลายคนรู้สึกทึ่งและอยากลองทำตาม อย่างไรก็ตามรายการยังต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน เมื่อคริสเตียนแนนนักแสดงที่เพิ่งถูกประกาศเป็นสมาชิกคนสุดท้ายของปีนี้ต้องถอนตัวอย่างกระทันหันทำให้เกิดการคาดเดาอย่างกว้างขวางว่าใครจะมาแทนที่เขาในรายการนี้ สำหรับแฟนๆ ที่ติดตามอย่างใกล้ชิด จะเห็นว่าการซ้อมเต้นรำของดาราชื่อดังอย่างจิมมี่ฟลอยด์ฮัสเซลเบงและอเล็กคิงสตันกำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นเตรียมพร้อมสำหรับการแสดงที่จะเริ่มขึ้นในเดือนหน้า ซึ่งภาพถ่ายจากการซ้อมครั้งแรกเผยให้เห็นถึงความท้าทายและความมุ่งมั่นของพวกเขาอย่างชัดเจน แม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์ว่าบางคนในรายชื่ออาจไม่โดดเด่นเท่าที่ควรแต่แฟนพันธุ์แท้ของ Strictly ก็ยังเชื่อมั่นว่าการรวมตัวของอเล็กคิงสตัน คริสเตียนแนนและเอลลี่โกลสไตน์ทำให้ซีซั่นนี้มีความน่าสนใจและคุ้มค่าที่จะติดตาม แต่สิ่งที่น่าตกใจและเป็นประเด็นถกเถียงมากที่สุด คือการเซ็นสัญญากับ Thomas Skinner ที่ทำให้แฟนๆ แบ่งเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจนบางคนตื่นเต้นกับความสดใหม่ ขณะที่อีกกลุ่มรู้สึกไม่เห็นด้วย และตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของเขาในรายการนี้ แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงและการคัดเลือกนักแสดงในปีนี้ คุณคิดว่า Thomas Skinner เหมาะสมกับ Strictly Come Dancing หรือไม่ หรือคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกติกาการโหวตใหม่ที่ BBC ประกาศ อย่าลังเลที่จะร่วมแสดงความคิดเห็นและเปิดบทสนทนาในช่องคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะนี่คือเรื่องที่แฟนๆ ทุกคนควรมีส่วนร่วมและแลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างเปิดใจ